สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะและก็มาแชร์ประสบการณ์นะคะว่าทำอย่างไรนะคะเราถึงจะทำอะไรได้สำเร็จนะคะในสิ่งที่เราปรารถนานะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราปรารถนาจริงๆนะคะ ก็คือลักนะคะจะใช้วิธีนะคะการฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะว่าตัวเองเนี่ยอยากจะทำอะไรให้สำเร็จนะคะ ซึ่งถ้าเราฟังเสียงหัวใจตัวเองนะคะ เราจะรู้ว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่หัวใจเราต้องการนะคะ แล้วแล้วเราทำตามนั้น เราก็จะสำเร็จนะคะ แต่ถ้าคนที่ไม่รู้หัวใจตัวเองนะ ไม่รู้ใจตัวเองนะคะ ว่าตัวเองชอบอะไร แล้วก็ไม่มีไม่สามารถที่จะทำให้มันประสบความสำเร็จได้ เพราะว่าเราไม่รู้จะจะทำอะไร เราไม่รู้ความต้องการของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรารู้เช่นสิ่งที่รักทำสำเร็จนะคะ ก็คือการแต่งงานนะคะ แล้วก็มาอยู่ที่เมืองนอกค่ะ ซึ่งอยู่ได้เพียงสองปีนะคะ ตอนนี้อยู่ได้สองปีนะคะ สองปีแล้วนะ เออ ก็คือผ่านเวลาผ่านไปเร็วมากนะคะ ก็คือก่อนจะแต่งนะคะ ต้องคือใช้เวลานานมากเลยนะคะ ตั้งสามปีนะคะ แล้วก็ทำเรื่องทำเอกสารมาแต่งงานได้สำเร็จนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านั้นนะคะ ก็คืออยากมาเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์ค่ะ ก็ทำสำเร็จนะคะทุกคน เพราะว่าเราอยากมาใช่ไหม มันก็ ก็ได้มานะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็ อืม ที่รักทำสำเร็จนะคะ ก็คือการทำงานนะคะ ซึ่งพอมาถึงแต่งงานที่นี่เรียบร้อยค่ะ ก็คือสำเร็จแบบเป็นหลายๆอย่างนะคะ ตั้งแต่แหวนเพชร แหวนเพชรอะไรอย่างเงี้ยเนาะ เล็กๆน้อยๆ แล้วก็การไม่ใช่เล็กๆน้อยๆแล้วใหญ่ละ แล้วก็การทำงานนะคะ ซึ่งการทำงานของเรานะคะ ก็ เอิ่มเราจะต้องแบบพูดภาษาอะไรอย่างเงี้ยของที่นี่ด้วยนะคะ เราก็จะ คือเราก็ต้องไปเรียนภาษาก่อนที่เราจะทำงานด้วยนะคะ ซึ่งก็สำเร็จนะคะ ก็คือเรียนแบบสำเร็จตามที่หัวใจเราต้องการนะคะ หลังจากนั้นก็ทำงานนะคะ แล้วก็ทำงานได้สำเร็จนะคะ ก็ทำเป็นหลายอย่างแล้วนะคะ ก็เก่งมากขึ้นนะคะ ก็ดีมากเลย พองานสำเร็จนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะ การไปเรียนหนังสือนะคะ ก็เรียนจนถึงคอร์ส เอ่อ จบทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คือ สี่ คอร์สด้วยกันนะคะ สี่ คอร์สด้วยกันนะคะ คือจบถึง อาร์ วาย แล้ว ก็ถือว่าสำเร็จนะคะ แล้วก็ อืม การปรับตัวอะไรหลายอย่างของที่นี่นะคะ ก็คือทำได้แล้วนะคะ แต่คือเดี๋ยวรักจะแชร์เรื่องการใช้ชีวิตคู่กับฝรั่งครั้งแรกนะ ซึ่งแบบ รักคิดว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากเลยอะสำหรับที่เราจะใช้ชีวิตกับ ฝรั่งนะคะ ซึ่งต่างชาติต่างภาษาต่างวัฒนธรรมนะก็ อืม แล้วก็เป็นวัยที่ห่างกันมากด้วยเนาะ แล้วก็ ถือว่าสองปีนี่คือแบบเก่งมากแล้วนะคะ และสิ่งที่รักทำแบบ สำเร็จอีกอย่างหนึ่งนะคะ ซึ่งยังไม่เสร็จหรอก แต่คือเราเริ่มทำอะไรเงี้ย แล้วก็คิดว่า เออ มันสำเร็จแล้วอะ ก็คือบ้านนะคะ ซึ่งเรากำลังสร้างบ้านนะคะ อย่างที่คลิปก่อนๆที่รัก เคยโพสต์ไปนะคะ เคยอัปโหลดไปนะคะ เรื่องการทำบ้าน ซึ่งก็เหลืออีก ไม่เยอะนะคะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ ก็ ถือว่าเรื่องบ้านนะคะ ก็ ดีมากๆเลยอะ แบบ ที่เราเลือกที่จะทำบ้านนะ ทำอย่างไรหรอที่จะ เอ่อให้ประสบความสำเร็จอะ ก็คือเราที่เราบอกก็คือมีความปรารถนาก่อนใช่ไหม รู้หัวใจของตัวเองว่าหัวใจตัวเองชอบอะไรนะคะ ไม่ชอบอะไร หรือว่าต้องการอะไรในชีวิตนะคะ ถ้าอยากมีสามีฝรั่งก็ จงเดินสายฝอนะคะ